อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว MRHot Gamer นะก็วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันเอ่อเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันศุกร์เวลาอยู่ที่ เก้าโมงเช้านะ ผมก็ได้มาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับเป็นของทางด้านวิเคราะห์อีเวนต์นั่นเองครับใครที่แบบว่าปิดตัวละครมาเนี่ยอืม จะเลือกการ์ดไหนนะครับจะทำการ์ดไหนหรือว่าจะเลือกการ์ดตัวละครอะไรเนี่ยตัวนี้มันดีไหมนะครับก็ผมจะมาอธิบายให้ฟังภายในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับก่อนจะไปนะครับอีเวนต์เขาดาวอย่าลืมนะที่สำคัญนะครับล็อกอินเข้ามาในช่วงระยะกิจกรรมเนี่ยมันจะได้การ์ดมาเขาดาวเนาะก็จะได้ไปแลกลูกบาศก์เพชรได้นะครับเป็น สามร้อยถึงหนึ่งพัน ก็การันตีอยู่ที่ สามร้อยเนาะก็บอกเลยว่าค่อนข้างแบบว่าโอเคนะครับส่วนอันนี้รู้สึกว่าแลกแล้วของจะไม่หายนะครับไอสีชมพูนะแต่ถ้าเป็นสีสีม่วงเนี่ยแลกแล้วหายนะครับแล้วก็อีเวนต์กิจกรรมภารกิจนะครับอันนี้โดนก๊อปปี้ราชาทำลายเนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยล็อกอินครบแล้วใครที่ยังล็อกอินล็อกอินไม่ครบนะครับก็อย่าลืมไปล็อกอินด้วยนะส่วนกิจกรรมการเล่นครับอย่าลืมมาเล่นนะก็แจกแพ็กการ์ดทุกวันเหมือนเดิมนะครับเผื่อใครที่ทำเวนนี้นะเก้าอี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ป่ะหรือว่าศูนย์นะ <laughs> โอเคนะครับก็เอาภารกิจของท่านโดนก๊อปปี้ทำไงก็จะ เป็นไอเทมคอนตรงนี้ครับเป็นกิจกรรมตรงนี้เลยครับตรง เกี่ยวกับภารกิจรายวันเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ค้อนอ่ะลองกดเข้าไปดูจดหมายนะมันอาจจะมีมานะฮะแล้วก็เป็นเวียนที่รอบโลกเหรออันนี้อันนี้พักนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครกันดีกว่าฮะ ตัวแรกนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นเลน่าชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับตัวละครเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ อ่าเป็นการ์ดการันตีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ สี่พัน ห้าพัน ป่ะตัวนี้นะครับก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเมื่อตกหรือว่าก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างหลุมดำและติดตั้งฟองสบู่หลุมขาวนะครับน่าจะอัพเต็มนะน่าจะเพิ่มประมาณเยอะกว่านี้นะน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับส่วน skill ที่สองเนี่ยจะเป็นบัตรเชิญนะครับตกแลนด์มาร์คเนาะแล้วก็ จะเป็นจ่ายค่าบัตรค่าบันทางนะครับไอค่าพื้นฐานของเอ่อก่อสร้างนะครับแล้วสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามได้ แบบสุ่มนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มตามนะครับก็ถามว่าตัวนี้มันดีไหมก็ข้ามไปเลยแล้วกันใครที่แต่ถ้าใครมีอันหนึ่งอ่ะก็คือควรแลกมาอยู่แล้วนะครับผมจะขอพูดถึงตัวละครบนๆอย่างเช่นควีนอ่าเสี่ยวลี่แล้วก็ดาร์ลูเบลแล้วก็เป็นบิสกิตเลยแล้วกันนะครับมิเนวาเนี่ยก็เป็นหมวกไทเทใช่ป่ะนะครับไอเป็นหมวกป้องกันกับแปนของทางด้านอะไรนะ ไอ แปน teleport ป่ะไอแปนไอ ที่มัน warp อะ และต่อมาครับคือเสี่ยวลี่ครับเสี่ยวเสี่ยวลี่เนี่ย skill เนี่ยจะเป็น skill ที่หนึ่งจะเป็นหมัดหมัดสับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นหมัดหน้าหลัง อ่ะ ใช่ป่าวะ อ่ะใช่ครับก็จะเป็นแบบว่าเมื่อเริ่มต้น turn มาเนี่ยจะเป็นของทางด้านอ่าเลือกหน้าหลังแล้วทอยเนาะแล้วก็จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปแบบสุ่มนะครับก็สามารถทอยข้างหน้าข้างหลังได้ และ skill ที่สองเนี่ยเมื่อตกหรือว่าอัปเกรดอะไรมาโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดตั้งด่านนะและทีนี้ก็คืออ่าถ้าเป็นเมืองล็อกเนี่ย จะเป็นของทางด้าน skill ของหมีนะครับ อืมหมีโจรสลัดแล้วก็เป็นปืนฟองสบู่ปีศาจนะก็คือจะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกใช่ไหมมันจะแบบว่ายกเลิกยกเว้นค่าพันธะนั่นเองเพื่อนๆก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับหมีโจร สลัดกับของทางด้านปืนฟองนะลองไปอ่านดูได้ครับ skill นี้นะถ้าใครแบบว่าที่งงนะจะเป็นแบบว่าไฮไลท์นะครับตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่หมัดหน้าหลังนะครับก็คือยังไม่เข้าไทยเลยหมัดนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอกันมากนะครับเพราะว่ามันสามารถต่อยหน้าหลังได้นะครับทำลายหมวกป้องกันได้ไวมากแล้วก็สามารถทอยไปแบบว่าจบวิกได้ด้วยนะครับต่อมาเป็นควีนอิซาเบลนะครับเป็น Snow Queen นะ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น เหมือนพื้นฐานเลยก็จะเป็นเมื่อก่อสร้างนะครับแล้วก็อัปเกรดเป็น landmark และย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ไม่แสดงผลแล้วก็เมื่อตก landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark นะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดตั้งด่านที่เลือกนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกไงล่ะเป็น ไพ่ทาโร่นะครับก็จะเป็น เก้าสิบ ขังคุก ห้าสิบ เอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วก็เป็น ห้าสิบห้า สร้างอะไรแบบสุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เพิ่มแบบว่าการ อ่าเอาเขาเรียกไงล่ะเอาเชือดออกเป็นป้ายก่อสร้างแทนอะไรอย่างนี้นะป้ายแบบว่า stop แทนนะครับตัวนี้ก็ถามว่าดีกันไหมผมก็ตอบได้เลยว่า มันดีทั้งคู่นะครับอันนี้ผมตอบได้เลยว่ามันดีทั้งคู่ เพราะมันเป็นสายลบเหมือนกัน อันนี้ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับตัวละครที่เพื่อนๆจะเล่นแล้วแหละนะครับเพราะว่า มันพูดยากนะไอ้สองตัวเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีข้อดีข้อเสียนะครับก็คือมันสามารถเล่นเล่นเล่นได้ทั้งคู่อยู่ที่เพื่อนๆจะถนัดและชอบกันแล้วกันนะสัตว์นันไอตัวละครพวกนี้นะครับอ่ะและต่อมาครับวิสกิตกับดาร์คลูลูเบลเนี่ยจะแยกง่ายหน่อยนะครับดาร์คลูลูนะครับผมยกให้เป็นไฮบริดแน่นอนครับตัวละครเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกนะครับ skill ที่หนึ่งเขาเนี่ยจะเป็นติดตั้งศูนย์วิจัยการ์ดดวงเนาะแล้วก็เมื่ออ่าเริ่มต้น turn เนี่ยจะรับการ์ดดวงพิเศษนะครับจะเป็น อ่าการเอฟเฟกต์อันตรายป่ะแล้วก็เป็นกระดาษสปริงนะครับอันนี้นะครับจะเป็น skill พิเศษของทางด้านในเกมที่ค่อนข้างเกรียนมากนะครับใครที่แบบว่าเจอลูลูเนี่ยถ้าแล้วมันติดตั้งของทางด้านศูนย์วิจัยแล้วอ่ะเพื่อนจะปวดหัวแน่นอนนะเพราะว่ามันตายยากมากนะครับต้องฆ่าใน turn แบบว่า turn เราให้มันแบบว่าตายเท่านั้นนะแล้วก็ skill ที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ของมุมโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark ครับและย้าย แล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยชาร์จโล่นะแล้วก็เมื่อตก landmark นะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบซูมินะครับก็จะเป็นแบบว่าถึกด้วยสร้างโล่นะครับแล้วก็เป็นเหาะเหินแล้วก็เป็นสร้าง landmark แล้วก็เชิญฝ่ายตรงข้ามอีกนะครับเป็นแบบว่าเชิดอ่ะเออ โอ้โห ผมก็คงแบบไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับทางด้านดาร์คลูลูเบลใครที่จะแลกเนี่ยไอ้ใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะเล่นทั้งสายล้มสายวิกเนี่ย จะแลกบิสกิตหรือว่าแลกลูลูเบลดีนะ ผมก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะ ถ้าใครที่อยากจะเล่นไฮบริดนะ และต่อมาครับเป็นบิสกิตครับ ตัวละครเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะ เก่งแบบว่าเรื่องของทางด้านการวนรอบนะครับ skill ที่หนึ่งเขาเนี่ยจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จพลังงานเนาะก็จะเป็นชาร์จบนหัวนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยโอกาสที่อัพถ้าอัพเต็มเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบห้า นะนะครับไปยังพื้นที่ที่ต้องการ หก ช่องข้างหน้านะครับ ในเริ่มต้นในเริ่มต้น turn ของเราเนี่ย ถ้าชาร์จบนหัวเราเยอะเนาะบนหัวจะมีสี่ชาร์จใช่ไหมครับทุกทุกหนึ่งชาร์จเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปได้หก หกช่องนะครับก็สองชาร์จก็ประมาณสิบสองช่องอะไรเงี้ยถ้ามันออกนะครับเราก็สามารถขับรถไปได้เลย มันจะไม่นับการทอยของเรานะก็ก็จะคือสมสมมติว่าเราจะสามารถ turn นั้นอ่ะเราจะสามารถแบบว่าวิ่งได้สี่รอบนั่นนั่นเองนะครับเพราะว่ารวมจาก อ่า skill แล้วแล้วก็ทอย double หนึ่งครั้ง double สองครั้งแล้วก็ทอยสดอ่าที่ไม่เบิ้ลนะทอยคี่ครับอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นสี่ครั้งนั่นเองเนาะก็จะเป็นการทอยที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสถานบิสกิตครับแล้วก็เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะฮะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark และรับ อ่าห้าเท่าของเงินเดือนสองครั้งนะครับก็เป็น skill ที่มีเงินใช้นะครับในของทางด้านตัวละครตัวเอง แล้วก็ใน turn ของฉันเนี่ยตก landmark โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ recharge ด้วยนะครับก็ตัวนี้แน่นอนครับเป็นสาย victory แน่นอนครับไม่สามารถเล่นไฮบริดได้เล่นไฮบริดได้น่ะเล่นยากมากนะครับถ้าเทียบกับลูลูเบลแล้วผมว่าเอาลูลูเบลไปเล่นไฮบริดยังดีกว่านะตัวนี้นะครับนอกนอกจากจะแบบว่าเล่นล้มไม่ได้แล้วก็คือจัดเป็นสายวิกจ๋าๆโดยตรงแต่ถามว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็น main คนอ่ะบิสกิตอ่ะก็อาจจะอาจจะแบบชอบใช้ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือผมเล่นทุกตัวไงผมก็เลยอธิบายว่าเอ้ยตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปสำหรับบิสกิตผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างเล่นยากเพราะเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับแต่ถ้าถามว่ามันเป็นสายวิกที่เก่งไหมก็วนรอบวนรอบอะถ้า skill เราออกดีเนี่ยก็คือปิดเกมได้แบบงงๆเลยนะครับส่วนดาร์คลูลูเบลเนี่ยผมแนะนำว่ามันเล่นง่ายกว่าบิสกิตแน่นอนนะครับใครที่จะเล่นนะผมคิดว่าดาร์คลูลูเนี่ยเล่นง่ายกว่า ครับส่วนบิสกิตอ่ะถามว่ามันแย่กว่าไหมก็มันไม่ได้แย่กว่าเพราะมันเป็นสายวิกไงนะครับมันเป็นอาจจะเป็นสายวิกที่เก่งลูลูเนี่ยมันเป็นสายไฮบริดที่เก่งนะครับเพราะว่าเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิก ส่วนบิสกิตเนี่ยก็เป็นสายอ่า victory ที่เก่งนะครับผมก็มีเหมือนกันผมยัดอัญมณีเต็มด้วยนะบิสกิตนะครับใครที่บอกเอ้ย ไม่พูดว่าบิสกิตกาเนี่ยเห็นนะผมยัดอัญมณีเต็มด้วยแล้วผมเล่นมาแล้วไงก็เลยว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะแต่ถามว่าอ่ามันพอเล่นได้ไหมมันก็เก่งอ่ะมันเก่งครับมันเก่งมันเก่งอยู่แล้วทุกตัวมันเก่งนะครับแต่ก็แต่ถ้าผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ผมว่าเอื้อยอ่ะมันยังเล่นง่ายกว่าไงเออถามว่าจี้เอ้ยไม่มีจี้หรอถึงไม่เล่นนะครับจี้ผมเนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะมาก <laughs> มีเยอะมากนะผมจะเปิดจี้ดูครับ อ่ะจี้ครับจี้ผมมีเยอะมากจริงๆนะดูดิน่าจะแบบ มีอย่างละสองสามจี้เลยครับก็แบบ จี้นี่เหลือล้นนะนะครับแล้วก็ยังมีแสงอีกเยอะแยะนะครับจี้ที่ยังไม่อัพอีกเยอะแยะเลย ก็ ตัวละครน่ะน่าจะตอบโจทย์แล้วเพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกตัวละครไหนดีผมก็เลยตอบได้เลยว่าตัวเนี่ยเป็นสาย Victory ที่เก่งนะครับอ่าที่เก่งแล้วก็ดาร์คลูลูเบลเป็นสายไฮบริดที่เก่งนะครับส่วนควีนกับเซลลี่เนี่ยเป็นสายล้มที่เก่งทั้งคู่นะครับแต่แค่ mechanic ลูกเล่นน่ะแตกต่างกันไปแต่แอบคล้ายๆกันเพราะว่ามีป้ายของทางด้านป้าย stop นะครับแต่ก็ ตัวเนี่ยมันจะมี skill ที่ค่อนข้างแบบว่าโหดกว่าก็คือเป็นหมัดหน้าหลังไงที่ยังไม่เข้าไทยเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูเก่งแต่ถ้าถามว่าควีนเก่งไหมก็เก่งนะครับเพราะว่ามันมีอ่า skill ที่ค่อนข้างเล่นเยอะเหมือนกันนะครับก็เก่งทั้งคู่ส่วนสองตัวล่างเนี่ยก็ใครที่เก็บได้เท่าไหร่ก็แลกประมาณนั้นแหละครับก็สองตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเป็นตัวละครที่เล่นยากแล้วนะครับแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมผู้เล่นใหม่เนี่ยตัวละครเนี่ยก็ยังอันเนี้ยยังพอเล่นได้อยู่นะแต่ก็อาจจะสู้ตัวละครอื่นยากแต่แนะนำอ่ะให้เก็บเพชรดีกว่านะเวนี้แต่ใครที่ทำอ่ะใครอยากลองสุ่มดูก็ไม่ว่ากันเพราะว่าก็คือ มันอยากลองสุ่มอ่ะเนาะเออผมก็น่ะเห็นนะผมสุ่มไปดูประมาณสี่ร้อยป่ะนะครับได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนอ่าโดนก๊อปปี้ราชาทำลายครับอย่าลืมมาทำภารกิจกันแล้วก็อีเวนต์เขาดาวเนี่ยอย่าลืม login กันนะครับอันนี้คือพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะผมจะมีช่วงใหม่ก็คือช่วง ไอ ดี จากทางบ้านนะครับเดี๋ยวรอหลังจากอัปเดตอ่ะผมอาจจะมาไลฟ์แบบว่าผมทำคลิปเสร็จปุ๊บแล้วผมอาจจะมาไลฟ์แบบว่าสุ่ม ไอ ดี จากทางบ้านนะครับก็คือมาสุ่มให้ดูกันสดๆนะครับใครที่อยากจะส่งมาให้ผมเปิดเนี่ยเดี๋ยวรอ patch หน้าแล้วกัน patch ใหญ่นะครับก็ผมจะทำคอนเทนต์นี้นะครับก็คือสุ่มส่งรหัสมาให้ผมสุ่มนะครับว่าจะเกลือไม่เกลือและก็ให้หลายๆคนได้ลุ้นด้วยกันว่าจะปิดน้อยปิดมากนะครับว่าจะปิดเท่าไหร่นั่นเองนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องนะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะก็ขอขอขอบคุณมากจริงสับทางด้าน ห้าพัน sub นะครับอันนี้ก็ขอบคุณอ่าลืมขอบคุณไม่ได้จริงนะครับก็มาขอบคุณท้ายคลิปแต่ไม่รู้ใครจะดูจนถึงท้ายคลิปหรือเปล่านะครับถ้าดูถึงท้ายคลิปน่าจะได้เห็นอ่าในช่วงนี้ครับไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับผม